Again. You're gonna say more, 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 more and more.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเกมโกส PHOENIX เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะอยู่กันในเกม SUPERHOT MIND CONTROL DELETE นะครับ เนาะ มีตอนนี้มีสามเส้นทางสามสามเส้นทางให้เลือกนะครับ โอเคกันเราลองไปที่นี่ก่อนดีไหม มันมันมันแคสอะ อยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรอะเห็นมันแตกแตกแตกสลายดีอะ เดี๋ยวมากดปุ่ม แฮกอยู่ไหม เอา เออ โอ้ เดี๋ยวนะ เอา อะไรวะเนี่ย ออกไม่ได้เอากดอีกทีก็ได้เอามา มากกว่าพลัง จบแล้วไปอีกได้ไหม โอ้ อะไรวะเนี่ย แฮกพู แฮกเอาพลังพิเศษเหรอโอ้ย ยังกับ ลองไปที่นี่ดูก่อน ที่นี่มันดูปกติดี แฮกเอาพลังว่างั้นเถอะ อ๋อเราอยู่ในโลกออนไลน์อยู่ไงหรือว่าเราอยู่ใน cyberpunk มาตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน SUPERHOT ไงแต่อยู่ใน cyberpunk ไง อยู่ใน the net ไง เดี๋ยวนะ Black Wall อยู่ไหนว่าจะไป ปลดปล่อย เอ ไอ แป๊บ <laughs> ลูกซองถือมาไม่ได้ใช้หรอกนี่ปืนพกไปกินวิ่งเข้ามามาใกล้ๆอยากได้ลูกซองเหรอ ถือมาทำไมคาตาน่านะโอ้ยงานจะฟัน ไม่ทันหรอก พนุ่ม เนี่ยถือมาไม่ยิงก็อย่างเงี้ยเจอคาตาน่าเขาให้ ไม่ได้กินเลือดเราแล้ววะ เฮ้ยเราโยน ความจริงน่าจะฟันมันทันนะ แต่มันไม่ทัน เร็วกว่านี้มอ มอแอนมอโอ้ พลังที่เราได้เนี่ย ไอ้เก่าๆถ้าขึ้นด่านใหม่ก็คือ อันนั้น มันถือลูกซองนะไอ้เราก็นึกว่าท่อแป๊บ โถย ดูให้ถี่ถ้วน ไม่โดนว่ะ มันต้องโดนมั่งหรือว่าสักนัดนะสาดเข้าไปอย่างนั้นนะ ปืนพกกระเด็นมาถึงนี่ฮะ เอาไอ้โม่เออโยนหยิบพกไงยิงเข้าให้ จะวิ่งไปไหนวะนั่นอ่ะเฮ้ยเรารู้นะว่านายจะเก็บลูกซองเหรอนายไม่ได้ใช้ล็อกลูกซองเหรอเชื่อเราปะ เนี่ยเราจะ reload เสร็จแล้วเนี่ย แล้วนายก็จะเอาลูกซองมาให้เราแทนใช่ปะ ไอ้หมอนั่นมันตายได้ไงวะ เอามือไปจิ้มหน้าจอเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ผมเหลือชีวิตเดียวว่ะ ผมจะทำอะไรก็ต้องคิดให้มันมากๆแล้วตอนนี้ เราอยู่ในห้องเอกสารซึ่งห้องเอกสารนี่ก็โอ เค เอาผมยิงโดนปืนที่มันลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งตรงนี้มีท่อแป๊บ ไอ้หมอนั่นมีปืนกลปืนกลจะหล่นลงมาเราก็ยิงไอ้ตัวข้างหลังต่อแล้วก็ยิงมันด้วยไอ้ข้างบนนั้น ยิงมันยิงมันเออยิงมัน เอามันเอามัน ทำไมมันยิงไม่โดนวะ มันมีกระสุนเอ้ยปัดเหรอ ปัดดีนักเอามานี่ท่อแป๊บอะ หมุนตัวสักหนึ่งทีเพื่อความเท่แล้ว ฟาดเขาให้โยนขึ้นไปข้างบนเออหลบลูกกระสุนมา เอามาสิโยนขึ้นไปข้างบน ดักเหรอ ดักไม่ได้หรอกอะไรวะเนี่ย เดินเข้ามามาใกล้ๆเอาปืนมาให้เหรอ ไอ้นี่ก็ยิงจัง <laughs> นึกว่าจะแน่ เหลือชีวิตเดียวแล้วโคตรรุนเลย <laughs> โอ้โหเลยตั้งหลายด่านฮะ อะไรด่านด่านชื่ออะไรนะเมื่อกี้นะ อะ อะอะ เออ ทำไมเราต่อยไม่ได้ปะ เมื่อกี้นี่มันระยะต่อยชัดๆนะลูกกำปั้นก็ขึ้น แต่ต่อยไม่ได้ เอายังไงลูกซองเหรอ ฮะ ฮะว่าไงนะ น่าจะเอาอย่างนั้นเหรอยิงพุงแตกเลย จะเก็บลูกซองอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันสลอกอันนี้ของพี่น้อง ไกลๆนั่นน่ะ เดินเข้ามาทำไมไม่มีมีแต่มือเปล่าคิดจะกันลูกกระสุนด้วยมือเปล่างั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ฟันมุมอยู่แล้วครับแหม ใครก็ชอบ เดี๋ยวมันโชว์วิธีวิธีฟาดมูฟให้ดูเข้ามาก็ต่อยเอาลูกซอง ยิงมันเข้าไปสองซ้อนกันสองตัว double kill ครับจังหวะนี้กระโดดเข้ามายิงเข้ามาอีกตัว โยนปืนขึ้นไปเป็นการ troll ลลลโล ยิงตัวตัวทางซ้ายตัวตัวขวาไม่ชอบแป๊บเขาโยนปืนทิ้งไปเพื่อเก็บปืนใหม่แล้วก็ยิง ตัวที่ถือแป๊บนอนหงายไปแล้วครับโอ้ตัวนี้มาแต่มือเปล่าโดนยิงเข้าให้ จักรแล้แตกเลย โอ้โหดูภาพช้ากันใหม่อีกทีครับจังหวะนี้ ไม่เอา นาฬิกาปลุกมาดังอะไรตอนนี้นะ เนาะได้เวลานอน กำลังมันเลยอะ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ข้างล่างมีอะไรถอยหลังแป๊บหนึ่ง อ๋อมีของอยู่ ไอ้พวกสองสามตัวนั้นมันวิ่งไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ข้างหลังเรานี่เองอะไรน่ะ ไม้ติดตะปูเหรอ โอ้ ยิงไปไหนวะน่ะ นั่นน่ะสิไม่เห็นลูกเลย นี่เอาคืนไปลูกกระสุนนะนายคิดจะยิงใครฮะ ไอ้หมอนี่มีไม้เป็นบอล เดินกลับมาทางนี้เออยิง ปลาเขาให้โอ้ยมันปัดไม้เม็ดบอลนะได้มันจะง้างตีเราง้างตีใครฮะ ไอ้หมอนั่นมีปืน ด้านขวาไม่มีใครวิ่งเข้าให้วิ่งเข้าไปก็หยิบปืนก็ยิงปาอัดหัวแล้วท่อแป๊บนี่เอามาส่งอ่ะฟาดหัวคืนเลย แตกไปสิ ตัวแตกไปสิ ไง เราเราจะมัวดูแต่ภาพช้าไม่ได้เรา เราต้องรีบไป โอ้โหหมอนี่มีปืนกลเฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ย อืมมีดเครื่องตัดหญ้ายังไงล่ะ นายไม่รู้จักหรออาวุธชนิดเนี้ย โหยิงกันในกันหนังเดอะแมทริก โหระยะประชิด ยิงกันมือแตกปืนแตกโนแอมโม ปืนแตกมือแตกไปแล้วนี่หว่า มีดปลายังไงล่ะ ถีบออกเพื่อเอาปืน หยิบขึ้นขึ้นมาอีกทีหยิบปืนมาด้วยเมื่อกี้นี่น่าจะพลาด เดินมาดักเพื่อยิง โอ้โหดูดิ หมอนี่มันหลบได้หมดเลยโคตรเก่งเลย มาเราใจกันหน่อย เอเอ็นดีกันเหรอ ไม่รู้อะคาตาน่าดีกว่า ความจริงปืนดีกว่าเลยครับแต่ว่าผมอยากได้คาตาน่าเงี้ยเพราะว่ามันเท่กว่านั่นเองโชริวเคนมันก็เท่ โอ้นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วเห็นมันเฉียดหัวไหล่ไปอะนะ โอ้ มือนี่ขาดกระจุยเลย ไอ้หมอน่ะมันหลบแล้ว นายคิดว่านายจะหลบฉันได้อย่างนั้นเหรอนายยิงใครน่ะยิงไม่โดนเราหรอก นี่ เก็บปืนไง ปืนนิดอ้าว แสดงว่านัดเมื่อกี้มันไม่โดน ไอ้นาย อยากกินลูกกระสุนปืนมาฮะ ยิงทั้งท่อแป๊บยิงทั้งหัวกระจุยไปเลยสีแดงๆเนี่ยแปลว่ามีคน นอยโมกปลาเขาให้ชูริวเคนตรงนี้เนี่ย นี่ โดนไหมท่านผู้ชมคิดว่าโดนไหมเฮ้ยเต็มเต็ม เมื่อกี้นี้ตัวตัว ตัวที่ผมเอ่อเนี่ยปาขวดนึกว่าจะไม่ตายไงกำลังจะหันไปตีมัน แต่ว่าโยนโชริเคนไปโดนตัวนู้นตายพอดี หมอกลับ ฟันเข้าให้เดินเข้ามาใกล้ก็ฟันเข้าให้ฮะ ฮะว่ายังไง นี่ คิดว่ามีปืนแต่จะสู้คนถือคาตาน่าระยะประชิดได้ไม่ตั้งท่าจะยิงปืนอีกก็ เอาก็สวยดิเดินออกมาทำไมตรงเนี้ยกระโดดหลบ เออสงสัยต้องทิ้งเราคาตาน่าหยิบปืนมายิง ยิงสวนไง หลบไปในพริบตาไง โอ้โห จังหวะสุดท้ายไม่ได้ไงมันเป็นเส้นตรงก็เลยต้อง โยนคาตาน่าทิ้งไป เดือดจริงๆว่ะ Quick Shot รีดุกเดลี ลองใช้ดูแล้วกันเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าสี เอช พี คืออะไร ลองใช้ Quick Shot ดูว่า Quick Shot เนี่ยมันคืออะไร ที่นี่มีปืนครับ ที่นี่มีกัน ไม่ใช่กันกาตะ จากเวิร์กแต่คือ GAMEGHOST PHOENIX อือหือเอาใกล้เกินไปแล้วนี่นี่นี่ ศอกเข้าให้ หมุนสักรอบโอ้โหไอหมอนี่มันถือลูกซองยิงหัวไหลแตกไปก่อนเลยหนึ่งคน โยนไปก่อนไม่มีทิศทางก็โยนไป หยิบลูกซองมามัน เร้าใจกว่าเยอะเลยลูกซองเนี่ยเออคนนี้น่าจะถือปืนนะยิงคนมีปืนก่อนแล้วกันเอา อะไรวะเลยตั้งสองตัว ยิงคนเดียวจบเลยเหรอ เอา หมดแล้วระดับเนี้ย เฮ้ย หมดแล้ววะเฮ้ย ทู เอ เฮ้ย ความฝันเลยฮะด่าน ทู เอ เนี่ย แม่ เฮ้ย มันมีอะไรบ้างวะที่เนี่ยโอ้ เลื่อนดูแป๊บ อืม ทู เอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมอแอนมอแถวนี้ ลองไปที่นี่ดู อะไรมันบอลโอ้โห มันเป็นแค่ภาพลวงตาครับท่านผู้ชม อาจจะ เค ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย โอ้โห โอ้โหยังกับอุโมงค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเอ้าหมวกเขาเนี่ย เชนคอ select คอ คอเป็นไรอะ มันมีลูกซองอีกแล้ววะ ไม่ ไม่โหหลบได้ มันเหลืออีกนัดหนึ่งเอ้ย มันเหลืออีกนัดหนึ่ง แต่ข้างนอกมีคน ข้างนอกมีท่อแป๊บ เออ ต่อยมันเอาท่อแป๊บ นี่ นี่ ท่อท่อแป๊บเหรอฮะ เอา นึกว่าบังคับตายแต่ที่ไหนได้ ไม่ได้บังคับตายสินะ <laughs> สนุกเซ่ ทำไมบังคับตายอย่างนี้ คิดจะหยิบปืนเหรอ มันเป็นของเรา ของฉัน ของฉันต่างหากล่ะ เปิดประตูกรงมาทำไม โอ้เราได้ยินเสียงปืนนะ นายคิดจะยิงเราเพื่อน นายมีปืนกลและนายคิดว่านายเจ๋ง นายคิดว่านายจะยิงอยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้ เราประมาทนายไปนิดนึงอะนะ แต่ไม่เป็นไรเราหลบได้นะ ของแค่นี้นะ ปืนสีแดงเหรอ ตอนนี้มันมือสังหารแล้วปะเนี่ย โอ้ปัดทิ้ง ท่อแป๊บเนี่ยมันเก่งจริงๆ ตีหัวสักทีไหมล่ะ อะไร ปืนสีแดง ปืนสีแดง เห็นไหมอะไรในมือเนี่ยเอาไป ปืนไหมนี่ ไม่ต้องใช้หรอกปืนอ่ะ ให้เราใช้คนเดียวพอ ขวางทางดีจริงๆอันนี้มันใหญ่ดีจริงๆนี่ ติดกระจกไม่ยิงเหรอ ติดกระจกไม่ยิง ไม่ยิงไงไม่ยิง ยิงแหลกเลยเนี่ย ไม่ยิงเหรอ อ้าวไอ้นั่นทันได้ออกจากประตูเลยตายแล้ว กระถางเออต้นไม้ ดูงี้น่าจะต่อยมันก่อน หลบดิเฮ้ย โอ้โห ยืนทำไมตรงนั้นน่ะ โอ้ ข้างล่างดูมันจะมีคนออกมาด้วย หมอนี่ก่อนแล้วกัน อือหือ หลบตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยเฮ้ย มันเอาปืนอะไรมาวะน่ะ น่าสนใจว่ะ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนยิงเส้นลวดเหรอ โอ้ ปืนแดงว่ะ เอานี่ไป หยิบคาตาน่าแป๊บนึง เออ ขอบคุณที่รอ ขอบคุณที่รอ ฟุบ ฟุบกระโดดกลับเข้ามา อือถือลูกซองมาคิดจะได้ยิงเหรอ มาให้ยิงแล้วนี่ไง ระยะใกล้ๆ ทำไมไม่ยิง โอ้ย จะเสียงหล่อไปไหนอ่ะ ก็ธรรมดานะ <coughs> ด่านนี้เสียชีวิตตั้งหนึ่ง เล็กหนึ่งชีวิตเนี่ย กับด่านสุดท้ายครับผม อีกแล้วเหรอวะ ปืนนี่ไง จะวิ่งมาไหนวะฮะ นั่นมันลูกซองโอ้โหหลบได้ไงวะน่ะ หลบได้ไงวะน่ะ มุมช้อยมุมเสยโอ้ นี่ไง ถอยหลังกลับลงมา แม่คิดจะโอ้สองตัวตรงนี้พอดีเลยเออรีโหลดเสร็จพอดีนี่ไง เอามาคาตาน่าไม่ต้องใช้นี่ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดได้จริงๆอ่ะดูจากมุมองศายิงอ่ะ คือมันจะตายหลายรอบไปแหละโดนลูกซองนะ มันมันว่ะ มันมันนะครับ สนุกจริงนะ เชนคอ yeah มอคอเชนคอ มากกว่าต่อย <laughs> เป็นไงล่ะ เจอ GAMEGHOST เข้าไป <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม GAMEGHOST PHOENIX กันต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าเนาะว่าจะได้เรียนอะไรยังไม่สภาพก็ต้องขอมาในที่นี้ด้วย วันนี้ท่านผู้ชมผมยิ้มและหัวเราะหรือยังครับถ้ายังไม่ยิ้มและหัวเราะ ได้โปรดยิ้มและหัวเราะให้ผมสักคนละหนึ่งยิ้มหนึ่งหัวเราะนะครับจะเป็นกำลังใจมากๆเลย สำหรับตอนนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าโปรเจกต์หน้าเกมหน้านะ พอแล้วแหละสำหรับ Superhot ความจริงผมก็จะไปเล่นต่อแหละแต่ว่าคงไม่ถ่ายคลิปนะ ใครอยากเล่น ไปเล่นเอาเองครับ สนุกแน่นอน หรืออาจจะเป็น Superhot สมชื่อหัวร้อนนิดๆก็ได้นะ <laughs> หัวเราะอะไรของเองเนี่ย
More, more
มอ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 
and more. 그러니 한번 더 I wanna have.